จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สถานที่ท่องเที่ยววิถีชุมชน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จุดบริการนักท่องเที่ยวชมวิวทะเลหมอกภูห้วยอีสัน และล่องเรือชมพันโขดแสนไคร้บ้านม่วงหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย 24 กุมภาพันธ์ 2564 กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สถานที่ท่องเที่ยววิถีชุมชน เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล มีจิตอาสาพระราชทานจากส่วนราชการต่างๆ ทั้งพลเรือนทหารตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้านนักเรียนและประชาชนจิตอาสาทุกภาคส่วนเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ซึ่งภายหลังประกอบพิธีเปิดแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ พลเรือนทหารตำรวจ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาได้แยกย้ายกันทำกิจกรรมตามพื้นที่ โดยร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน 350 ต้น แยกเป็นต้นพญาเสือโคร่ง 50 ต้น อินทนิล 100 ต้น ตะแบก 100 ต้น และยางนา 100 ต้น สำหรับภูห้วยอีสันและพันโขดแสนไคร้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดหนองคาย และเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด รวมถึงชาวต่างชาติเป็นอย่างดี โดยทั่วไปแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าว จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าชมในช่วงไฮซีซั่นหรือช่วงหน้าหนาว ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวพากันเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสภาพอากาศมีความหนาวเย็นสบาย ไม่ร้อน มีทะเลหมอก และมองเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติสองฝั่งโขงที่สวยงาม